มามื้อนี้สิพามากินแก่นตะวันเนาะจ้ะ ผู้ใดเคยกินแหน่บ่เนาะจ้ะ อยู่เมืองไทยก็มีเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ขุดมาล้างมาไว้ ที่ว่าจะมากินให้เบิ่งเนาะจ้ะ เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วก็สิมากินแก่นตะวันเป็นผลไม้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งเนาะ มาเดี๋ยวเราสิมา กินให้เบิ่งเนาะจ้ะ เมื่อกี้กินข้าวแล้วสิมากินผลไม้บาดนี้ เดี๋ยวสิปอกให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แสบตาจ้ะกับแฟดต้องใส่แว่นตาเหลื่อมตาเนาะจ้ะ บ่ไหวเลย เริ่มอายุหลายขึ้น สายตาก็สั้น แสบตาจ้ะ บ่สู้แสงแฟลชเลยจ้ะนี่ <laughs> เดี๋ยว ปอกกับมีดสองคมดู แก่นตะวันนี่ ถ้ากิน พ่อหมอพ่อหน่อยก็สิเป็นยาเนาะจ้ะเป็น หมอเพิ่นบอกว่า พี่สาวเป็นเบาหวานหมอบอกว่า หูจักแก่นตะวันบ่ไปซื้อในตลาดเด้อ ซื้อมาจากโลนึง แล้วก็กินมื้อละ3หัวมันสิลดน้ำตาลในเลือดได้ หมอเพิ่นก็บอกเนาะจ้ะ พี่สาวก็ถามว่ามึงหูจักแก่นตะวันบ่ว่าซั่นหูจักแก่นตะวันบ่ว่าอ๋อหูจักอยู่นี่ก็ปลูกซั่นดอก มันเอา กลับเมืองไทยฟ้าวบ่ได้เอาเมือนำจ้ะ เอาแช่ไว้ในตู้เย็นแทงหน่อออกมาย่าเอาทิ้ง เพราะว่ามันคับตู้เย็นบ่มีผู้ใดกินเนาะ กลับบ้าน9 เดือนตอนนั้น ลืมเอาติดกระเป๋าไปให้เอื้อยนำไปให้พี่สาว เพิ่นอยากปลูกอะนะ เพราะว่าอยู่แถวหมู่บ้านมันหาซื้อบ่ได้เนาะตัวเมืองเพิ่นสิมีขายนำตลาด สี่มุมเมืองบ่เห็นใน YouTube เพิ่นเอาลง YouTube เพิ่นไปซื้อเอานะหมู่เพิ่นกินเป็นยา กินเป็นแบบลดน้ำหนักจังซี่นะกินมื้อละ3หัวเท่านี้จ้ะ อันนี้ก็กินมื้อละ3หัวกินเพราะว่ามันแสบเนาะจ้ะบ่ได้คิดเรื่องอื่นเลย <laughs> กินเพราะว่ามันแสบ เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หวาน มาหน่อยๆหวานกรอบหอม ก็มีรสชาติอยู่แต่ว่าแฟนเพิ่นชิมแล้วเพิ่นบอกว่าบ่มีรสชาติ ว่ามีรสชาติอยู่เด้ คือหัวแหวบ้านเฮาหัวแหวแหม อยู่นำห้างมีขายนะจ๊ะมันจะมีอยู่สองชนิด มันสิมีสีแบบนี้ แล้วก็มีสีออกแดงๆม่วงๆจักหน่อยนะจ๊ะ ขายกิโลแพงนะจ๊ะจำไม่ได้ว่ากิโลเท่าไหร่ฮู้ว่า เพิ่น ประมาณเพิ่นสิขายประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ประมาณเฮา นี่แหละนี่ประมาณนี้เกือบ5 ยูโรนะจ๊ะ อันนี้ก็ประมาณ3 ขีดครึ่งเนาะประมาณเนี้ย ประมาณนี้แหละเกือบ5 ยูโรอะคิดเบิ่ง แต่คนอิตาลีเพิ่นสิ ไปปรุงสุกเนาะจ้ะเอาไปต้มเอาไปอบเอาไปเฮ็ดริซอตโต้เพิ่นสิเฮ็ดสุก ดอกเขาสิเป็นสีเหลืองเขาสิเป็นพืชตระกูลเดียวกับ อันนี้ก็ข้อมูลบ่แน่นปานใดเนาะเพียงแต่ว่า เห็นต้นของเขา ใบของเขา ดอกของเขามันคือไข่ดอกทานตะวันเนาะจ้ะ ต้นก็สิมีขนๆ เป็นขนๆคือต้นดอกทานตะวัน ใบ ก็เหมือนกันแต่ว่าเขาสิมีใบเลี้ยวกว่าดอกทานตะวันเนาะจ้ะ แล้วก็สิแตกกิ่งก้านสาขาออกหลาย คือจังดอกทานตะวันที่มีดอกน้อยๆเนาะเพิ่นก็สิ แตกกิ่งก้านสาขาออกมาหลายๆแล้วก็สิมีดอกเล็กๆน้อยๆเนาะ แก่นตะวันก็คือกันจ้ะ ทานตะวันก็สิมีสองแบบเนาะ แบบดอกใหญ่กับดอกน้อยดอกน้อยก็สิมี แตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็สิมีดอกน้อยๆเต็มไปหมด อันเป็นใหญ่ๆก็สิมีดอกเดียว ที่มีดอกใหญ่ๆดอกเดียวที่ทุกคนชอบไปถ่ายรูป อยู่สถานที่ต่างๆที่เพิ่นปลูกเนาะจ้ะปลูกเฮ็ดน้ำมันพืชเนาะ อยู่บ้านก็เคยปลูกอยู่ตอนไปอยู่บ้าน อันนี้ก็สิคือจังดอกทานตะวันน้อยๆนะจ๊ะพันธุ์น้อย ต้นใบ หรือว่าดอกสีเหลืองกับสีคล้ายๆ ก็สีคือกันแหละสีเหลืองคือกันแต่ว่าดอกมันสีน้อยกว่าเนาะจ้ะเล็กกว่านิดนึง ลองไป search เบิ่งใน Google เนาะจ้ะเขียนแก่นตะวันมันก็สิออกมาดอกจ้ะต้นหัว ทั้งวิธีการเฮ็ดอาหารกับหัวของเขานี่แล้วก็ วิธีปลูกวิธีหยังมีเบิด Google ซอยได้เนาะ <laughs> กินหลายก็บ่ดีเนาะจ้ะกินหลายท้องอืดเนาะจ้ะ คลิปนั้นก็บอกไปว่า ย้ำเพราะว่าเข็ดเลยกินหลายๆนะ แบบทรมาน กินหลายโพดมันแซ่บเนาะกินเอากินเอา พี่เพิ่นให้พันธุ์มาปลูกเพิ่นก็บอกอยู่ว่าจะกินหลาย นะเฮาลั่นไง เฮาลั่นเฮาอยากลองของกินแล้ว บ่ลองบ่รู้ <laughs> ต้องลองให้มันรู้เพราะว่าบ่ถึงกับเสียชีวิตเนาะก็เลยกิน ตอนนี้รู้แล้วกินแค่ 3-4 หัวก็พอแล้ว เอาไปผัดใส่ข้าวเอาไปเฮ็ดน้ำชาเอาไปอบ ได้เหมือนเนาะจ้ะ นี่สนใจอยากเฮ็ดทับทิมกรอบนะจ๊ะ หั่นเป็นลูกเต๋าน้อยๆคือทับทิมกรอบว่าเนี่ยเอาไปแช่น้ำเฮลูบอยเนาะแล้วก็ไปกลิ้งกับไอ้แป้งมันเนาะ วิธีการเฮ็ดอันทับทิมกรอบอาจจะเป็นจังซี่เนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้เห็นแต่เขาเฮ็ด <laughs> บ่ทันเคยเฮ็ดกินจักเทื่ออยากลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ แต่อยู่บ้านบ่มีน้ำเฮลูบอยเนาะจ้ะแต่ว่ามีแต่ทับทิม ว่าสิคั้นน้ำทับทิมแล้วเอานี่ไปแช่ไว้เนาะจ้ะ แล้วก็ค่อยเอามา กลิ้งกับแป้งมันเนาะแล้วสิเฮ็ดไอ้ อิหยังก็ขนมทับทิมกรอบพอดีมีกะทิอยู่ อยากลองเฮ็ดเบิ่งอยู่จ้ะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีเวลาให้ไปปลูกถั่วลันเตาก็หอมกระเทียมให้แล้วก่อนเนาะจ้ะเนาะ กินให้เบิ่งนี่ก็สิลงสวนอีกแล้วจ้ะ แซ่บๆ กินเพลินๆไปอยู่ ปลูกไว้ประดับอะไรจ้ะไว้หัวมุมสวน จักต้นนึงนี่ก็กินบ่ไหวบ่ไหวแล้วจ้ะ เป็นยา เพิ่นสิหั่นบางๆผสมกับสลัดก็ได้นะจ๊ะ สลัดบ้านเพิ่นที่เพิ่นใส่น้ำส้ม ใส่น้ำมันมะกอกใส่เกลือใส่พริกไทยเนาะ ก็หั่นบางๆแล้วผสม กินนัวเข้ากันแซ่บๆจ้ะเคยกินอยู่ แต่แฟนบ่กินนะจ๊ะ แฟนบ่กิน ย่าก็กินอยู่ย่าเป็นเบาหวาน ถ้าบ่ปอกแล้วก็บ่กินได้ต้องปอกไว้ให้เลาจั่งสิกิน เลาขี้คร้านปอก ผู้เฒ่า ปอกได้ก็บ่ร่อน <laughs> แซ่บจ้ะ กินแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะย้านท้องอืดทรมาน เราให้เบิ่งนะ ว่าความกรอบของเขา นี่จ้ะ มันมือสีแหล่เด้อจ้ะเล็บสีแหล่เป็นสีน้ำตาลคือเราจับบักเขือเนาะจ้ะ คือเราปอกบักเขืออิหยังซี้ต้องใส่ถุงมือ ขี้คร้านไปล้างเล็บเนาะจ้ะ เฮ็ดไว้โดนๆเขาสิเป็นสีน้ำตาลแบบนี้จ้ะ ยางของเขาเนาะ แซ่บๆเด้อจ้ะนี่ อยากบอกเบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อแซ่บขนาดใดอยากนำเสนอแรง แต่เน้นนะจ้ะ กำชับอีกเทื่อหนึ่งห้ามกินหลายเด็ดขาด ท้องสิอืดเบิดมื้อเบิดเว็นเป็น3 ชั่วโมงก็บ่แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกจ้ะ มาหมองว่าหอยสังกันซื่อนี่แหละอยากกินอันนี้ให้เบิ่งกันซื่อนะจ้ะ บ่มีเวลาตัดต่อคลิปเนาะ คลิปเฮ็ดข้าวหมาก คลิปเฮ็ดรีวิวอันนั้นอันนี้บ่มีเวลาตัดต่อเลยจ้ะ ตอนนี้ลงสวน หอม อร่อย แซ่บ เมื่อกี้ ถ่ายไปคลิปนึงแล้ว เอามาเฮ็ดใหม่ พอไปเบิ่งเจ้าของแล้วตามันจะปิดเนาะจ้ะเพราะว่ามันเหลื่อมตาแฟลชเนาะจ้ะเลยเอาแว่นมาใส่ เหลื่อมตาแสบตา สู้แสงบ่ได้ เขาสิมาขึ้นนำกลางทางก็มีได้จ้ะนี่ นำข้างทางนำป่าก็มี ขึ้นง่ายตายยาก นั่นจิบแนวแท้ๆเลยจ้ะนี่แต่เปลือกเขาแค่นี้ถ้ามีนอติดอยู่เสีย เอาไปฝังดินไว้เขาขึ้นเป็นต้นเลยจ้ะนี่ขายากยาก คือกันเนาะ อันพืชที่มีพืชผักที่มีแบบพวกนอๆเนาะพวกแท่งนออย่าง สะระแหน่อย่างเงี้ยหน้าหนาวก็บ่ตายได้จากสะระแหน่ พวกสะระแหน่พวกเนี่ยพวกนี้กล้วยบ่ตายหน้าหนาวยังอยู่จ้ะไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่ต้นก็ร่นใบร่นมาเบิดคือกัน บ่ตาย อยากลองเนาะอยากลองไม้ไผ่ ของคนไทยมาปลูกเนาะบ่รู้ว่ามันสิ รับดินกับอากาศสภาพอากาศอยู่นี่ได้บ่ อย่าเอาเม็ดมาลองเพาะปลูกเบิ่ง ว่าสิเป็นจังไดเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะมีหยังหลาย แค่มานำเสนอแก่นตะวันซื่อๆเนาะจ้ะ มีหมู่อยู่ไกลๆเสียไปให้หมู่กินเป็น นี่โควิดเนาะไปไสก็บ่ได้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ ถ้ามักคลิปใดในช่องของเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะสิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆเอามาให้ชมกันเนาะจ้ะเนาะสิพยายามถ่ายทอดชีวิตในต่างแดนให้เบิ่งหลากหลายมุมมองเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองอยากเฮ็ดอันนั้นอยากเฮ็ดอันนี้มานำเสนอเผยแพร่ออกไปเนาะจ้ะเนาะ หลายคนก็หลาย character เนาะจ้ะ การใช้ชีวิตก็บ่คือกันเนาะจ้ะบางคนก็อาจสิคล้ายๆกันบางคนก็อาจสิเหมือนบางคนก็อาจสิแตกต่างกันส่วนมากอาจสิแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ